เมื่อวานโครงการ สาม ตัวครับอาร์เซนอลไม่มาได้ยังไง โอ้โหโดนนิวคาสเซิลตบไปเฉยเลยครับ วันนี้ขอแค่ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าวันนี้ให้ขอ สอง ตัวพอนะ ขอ สอง ตัวชัวร์จริงดีกว่านอตติงแฮมกับแอสตันวิลล่าครับ กับลูตันทาวเจอลิเวอร์พูลบอกเลยว่าผมชอบมากเลยนะสองคู่นี้ ก็ก่อนจะไปรับแนวทางกับ สอง คู่นี้ฝากด้วยครับ ใครอยากได้บอลที่มากกว่านี้ตามมาเลยเมื่อวานโครงการ สาม มา สอง ตัวก็ยังดีนะตามมานี่เลย ก็ขอไปที่คู่นอตติงแฮมฟอเรสต์กับแอสตันวิลล่าก่อนครับแอสตันวิลล่าช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับเจอกับอาฟอเรสที่ฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีมากครับรวมถึงตอนนี้จะว่าอยู่แดนใต้ก็ว่าได้ครับ ตอนนี้โอ้ผลงานค่อนข้างแย่เลยนะครับ ซึ่งแอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับ ห้า เลยนะครับทำไปเล่นไปตัวผู้เล่นก็ไม่ได้มีอะไรขาดเกินครับ มีเจ้าดอทโวเว่นเอมิลาโนมาติเนสซึ่งวันนี้แอสตันวิลล่าครับผู้มาเยือนขอแค่ชนะนอตติงแฮมก็พอขอแค่ชนะ ซึ่งผมว่าเอาชนะได้สบายไปแอสตันวิลล่าไหวๆต่อมาครับลูตันทาวเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะอะไรเลยครับแต่มันมีรายละเอียดคือลูตันทาวตอนนี้ครับผลงานก็ไม่ได้ดีมากก็จริงครับแล้วตัวเจ็บก็โคตรจะเยอะ ส่วนลิเวอร์พูลครับผลงานพักหลังมาก็มีสะดุดบ้างเล็กน้อยเจอสเปอร์ก็มีสะดุดอะไรบ้างครับตัวเจ็บก็มีประมาณสี่ตัว แต่ก็อาจจะไม่ใช่ตัวหลักนะครับซึ่งวันนี้ลิเวอร์พูลต้องยิงถึง สาม เลยนะครับ ถึงจะเอาชนะลูตันทาวน์ได้ ซึ่งส่วนตัวผมเองผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะไม่ชนะขาดขนาดนั้น คิดว่าอย่างน้อยลิเวอร์พูลครับน่าจะชนะมากสุดก็ หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองศูนย์ นั่นแหละครับ มองว่าไปลูตันทาวน์น่าจะสบายใจกว่าน่าเอาฟันธงส่วนใครอยากตามบอลคู่อื่นมาครับตามมานี่เลยครับเออเมื่อวานบวกยับแน่นอนรับประกัน